วัสดีครับพวกเรามาแสดงเต่างูและกาครับ เชิญชมได้เลยครับ
ก่อนแต่กายเต่าพอดู เต่ากับงูหากินในนา เต่าโตไวใหญ่ในนา ผักปูปลาหากินพออยู่ ฝ่ายเจ้างูขาดเมตตา หากใครมารุกรานน่าดู หากมีใครใหญ่กว่างู ฉกหน้าดูถึงสู้กันใหญ่ อยู่มาวันหนึ่งเต่าเดิน ไปเหยียบอะไรเอ๊ะลองมองดู เต่าตกใจกล่าวโดยไว โปรดอภัยฉันไม่ทันดู ฝ่ายเจ้างูโกรธเป็นไฟ เก่งอย่างไรไหนลองมาสู้ ฝ่ายเจ้างูฉกทันใด เต่าหดไปซุกในกระดอง ฝ่ายเจ้ากาเจ้าปัญญาโฉบลงมาใช้วาจาน่าดู เต่าหมดภัยใหญ่กว่างู เพราะเต่ามีรูหัวยืดหดได้ ฝ่ายเจ้างูบอกกับกา โปรดจงพาฉันไปพบลูฝ่ายเจ้ากาชอบกินงู โฉบรัดคองับงูจนตาย